อื้อหือ ขี่ช้ามากรถธรรมดาเลย
เฮ้ยด่วน พิเศษ 40 นะ วิ่งผ่าน
โอ้ยเสียงแกโคตร
K3 แต่ K3 เริ่มมาดีแล้ว แล้วเดี๋ยวเขาก็จะโงกตัวขึ้นมาเดี๋ยวก้าวคอยดูนะ
บางคนนะนี่เขาขับรถไฟเขาถ่ายด้วยนะถ่ายข้างใน
ไอช่องนั้นนะ พี่ปุ้ยอ่ะ
ที่คอยรับพวงปะ
พอเขารอ
ไม่เร็วมากนะเลย โคตรแม่ง